สภาพว่างเปล่า สัจจะสี่ มีการแทงตลอด ด้วยญาณเดียว ด้วยความเป็นอนัตตา อย่างไร สัจจะสี่ มีการแทงตลอด ด้วยญาณเดียว ด้วยความเป็นอนัตตา ด้วยอาการสี่คือ สภาพที่ทนได้ยากแห่งทุกข์ เป็นสภาพมิใช่ตัวตนหนึ่ง สภาพเป็นเหตุเกิดแห่งสมุทัย เป็นสภาพมิใช่ตัวตนหนึ่ง สภาพดับแห่งนิโรธ เป็นสภาพมิใช่ตัวตนหนึ่ง สภาพเป็นทางแห่งมรรค เป็นสภาพมิใช่ตัวตนหนึ่ง สัจจะสี่ท่านสงเคราะห์เป็นหนึ่ง ด้วยความเป็นอนัตตา ด้วยอาการสี่นี้ สัจจะใดท่านสงเคราะห์เป็นหนึ่ง สัจจะนั้นเป็นหนึ่ง บุคคลย่อมแทงตลอด สัจจะ หนึ่งด้วยญาณเดียว เพราะเหตุนั้น สัจจะสี่ จึงมีการแทงตลอด ด้วยญาณเดียว